สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไปเที่ยวเกาะเสม็ดกันนะคะ เกาะเสม็ดจังหวัด Rayong ไปง่ายๆค่ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก แล้วเกาะเสม็ดครั้งนี้เราไปเมื่อตอนเมษา วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันสิบเก้า ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีที่แล้วนะคะ ช่วงหลังสงกรานต์ เอ่อ คนก็ไม่ค่อยเยอะมากนะคะ ตอนนี้คือที่พักที่เราหาได้ก็คือเป็นของหาดทรายแก้ว เพราะว่าเราไม่ได้จองอะไรล่วงหน้าไปเลย นึกอยากไปก็ไป แล้วเราก็จองที่พักแค่คืนเดียวก่อนนะคะ เวลาเราไปเที่ยวที่ไหนที่เราไม่ได้วางแผนล่วงหน้า น่าจะจองแค่หนึ่งคืนหรือสองคืนก่อนอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไปเช่ามอเตอร์ไซค์ตระเวนขับดูรอบๆ เพราะว่าถ้าขับดูรอบๆเราจะเห็นว่าโรงแรมตรงไหนอยู่ยังไงบ้าง ติดหาดไหม เห็นสภาพจริงอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ถึงท่าเรือแล้วนะคะ มีนางยักษ์มาต้อนรับรอเราแล้ว ครั้งที่แล้วไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เมื่อแปดปีที่แล้ว ไปขึ้นท่าไหนก็ไม่รู้อะค่ะ เพราะว่าไม่เจอนางยักษ์เลย ตอนนี้ค่าธรรมเนียมค่าเข้าอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะคะ นี่ค่ะรีสอร์ทที่เราไปพัก ชอบที่นี่ตรงที่เขาเป็นบ้านไม้ เป็นรีสอร์ทเป็นหลังๆ ต้นไม้ก็เยอะ ชอบตรงที่มีต้นไม้เยอะ แล้วเขาติดชายหาดเลยนะคะ ดูในอินเทอร์เน็ตราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาท แต่วันที่เราไปเนี่ย ได้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ นี่มอเตอร์ไซค์ที่เราเอาไว้เช่าดูรอบเกาะค่ะ เที่ยวรอบเกาะได้ดูที่พักด้วย แล้วก็ได้ตระเวนกินนู่นกินนี่ไปตามหาดต่างๆ ก็ง่ายหน่อย ส่วนมากราคามอเตอร์ไซค์เช่าทุกแทบทุกเกาะนะคะ เกาะหมาก เกาะกูด เกาะช้างอะไรเงี้ย จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ถึง สามร้อย แล้วแต่ว่าเราต่อรองได้แค่ไหน เช่านานกี่วันอะไรเงี้ยค่ะ เราไปถึงค่ำด้วยแหละ แล้วเราก็เลยเช่ามอเตอร์ไซค์ไว้ก่อน แล้วก็หาอะไรกิน ตอนนี้เช้าแล้วนะคะ เช้าๆก็คือถ้าไม่อยากเจอนักท่องเที่ยวเยอะ ถ่ายรูปออกมาสวยๆ ก็คือตื่นเช้าๆ สักประมาณ หกโมง เจ็ดโมง แปดโมง ประมาณนี้ค่ะ ไม่เกิน เก้าโมง พอสักประมาณ เก้าโมงเนี่ย นักท่องเที่ยวเยอะมาก โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะ เพราะว่าเขาจะไป เอ่อ มารอขึ้นเรือสปีดโบ๊ท เพื่อที่จะไปดำน้ำตามเกาะต่างๆนะคะ คนเยอะมากค่ะ หาดทรายแก้วนี่คือหาดทรายขาวๆสวยเลยนะคะ น้ำทะเลก็ใส โอเคเลยอะค่ะ เกาะเสม็ดชายหาดสวยทุกที่ค่ะ ดูสิคะคนเยอะมากเลย ตรงนี้คือบริเวณหน้า เอ่อ รีสอร์ทเลยนะคะ รีสอร์ทนี้คือทำเลเขาดีมากค่ะ แต่ติดตรงที่ว่า เอ่อ ห้องข้างในเขาเก่าอะค่ะ แล้วแอร์ก็ไม่ค่อยเย็น ทีวีก็เป็นแบบรุ่นโบราณมาก เครื่องเล็กๆสี่เหลี่ยมอะค่ะ แต่อาหารเช้าเราไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นราคาไม่รวมอาหารเช้า พันสามร้อย บาทติดหาดนี่คือราคาโอเคเลยค่ะ แต่ถ้าใครชอบแบบเงียบๆ ผู้คนไม่พลุกพล่าน แนะนำไปหาดอื่นนะคะ หาดอื่นเงียบๆ สวยๆ เยอะเหมือนกันค่ะ ก็คือถ้าเรามาถึงเราก็คือต้องเช่ามอเตอร์ไซค์ก่อน แล้วก็ไปตระเวนหาดูค่ะว่ารีสอร์ทตรงไหนอยู่หาดไหนบ้าง ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ เราเปรียบเทียบดูในอินเทอร์เน็ตด้วยก็ได้ บางทีในอินเทอร์เน็ตถูกกว่าราคาจริง บางทีเราไปถามที่ราคาหน้า หน้าโรงแรมเลย บางทีก็ได้ถูกกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าถามหน้าโรงแรมแพงกว่า เราก็จองทางอินเทอร์เน็ตตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยค่ะ ทำแบบนี้ประจำเลยค่ะ ขับมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวบริเวณรอบๆเกาะกันนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆเกาะ เกาะเสม็ดคือหาดเขาสวยทุกที่ค่ะ ไปเมื่อแปดปีที่แล้วนี่คือขับมอเตอร์ไซค์ลำบากมาก เพราะว่าถนนยังเป็นดินอยู่เลยค่ะ ถ้าเกิดฝนตกลงมานี่คือขับไม่ได้เลยอันตรายมาก เกาะเสม็ดคือขอติอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ขยะเขาเยอะมากค่ะ ถ้ากับขับมอเตอร์ไซค์บริเวณ เอ้ย ขับมอเตอร์ไซค์ตระเวนตามเกาะเนี่ยจะเห็นขยะเยอะมากค่ะ แต่ตามชายหาดนี่ไม่มี ไปตามเกาะอื่นเกาะช้างเกาะหมากเกาะกูดอะไรเงี้ยค่ะ ไม่มีขยะนะคะ ถือว่าสะอาดเลย แต่ว่าเกาะเสม็ดอยากให้ปรับปรับปรุงเรื่องตรงนี้นิดนึงอะค่ะ ชายหาดสวยเห็นไหมคะ ตรงนี้คืออ่าวพร้าว ค่ำแล้ว ไปหาอะไรกินกัน แล้วก็ตะเวนดูตามชายหาด มีการแสดงควงกระบองไฟ อะไรเงี้ยค่ะ มีเล่นดนตรีสดอะไรเงี้ยค่ะ